วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ เป็นสถานศึกษา ด้านอาชีวเกษตร และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพตามความต้องการของชุมชน และตลาดแรงงาน ส่งเสริมการวิจัย และให้บริการวิชาชีพ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กับคำขวัญที่ว่าเกษตรแพร่ก้าวไกล เกษตรไทยก้าวหน้า มีวินัยใฝ่จรรยา พัฒนาสังคมไทย ปัจจุบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ ได้จัดการเรียนการสอน ประเภทวิชาเกษตรกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม โดยเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2550 อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือก ให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2553 จากกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นเครือข่ายแหล่งเรียนรู้เพื่อขยายผลการขับเคลื่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ทั้งหมดนี้คงเป็นเครื่องยืนยันได้ถึงคุณภาพ และความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา และให้บริการทางด้านการเกษตร และเทคโนโลยีของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ ซึ่งมุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านอาชีวศึกษา ให้มีทักษะ ความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้หลักปรัชญาที่ว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริลักษณ์แว่นแก้ว กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปวช2สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ค่ะ ค่ะ จากที่ดิฉันได้มาเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่แห่งนี้นะคะ ก็ทำให้ดิฉันประทับใจหลาย ๆ อย่างค่ะ ทั้งด้านการเป็นอยู่แล้วก็การเรียนค่ะ ค่ะ ด้านการเรียนนะคะ เราก็จะมีทั้งสองสาขาที่เราเรียนคือสาขาพืชศาสตร์แล้วก็สัตวศาสตร์นะคะ การที่มาเรียนเกษตรแพร่นะคะ เราก็จะได้เรียนทั้งทฤษฎีปฏิบัติ แล้วก็ด้านความรู้อีกหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำค่ะ ด้านการเป็นอยู่ของหอพักนะคะ เราก็จะมีสวัสดิการทั้งด้าน รับประทานอาหารฟรีกะที่อยู่อาศัยก็ฟรี ไม่เสียค่าเล่าเรียนอีกด้วยค่ะ แล้วก็การเป็นอยู่นะคะ พี่ที่ดูแลหอพักนะคะ ก็จะมีความเป็นกันเองอยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็อบอุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์มาจันแสง อยู่ระดับชั้น ปวส 2 สาขาสัตวศาสตร์นะครับ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ มาเรียนเกษตรนะครับ ก็ได้ทำโครงการเกี่ยวกับวิชาชีพ ประกอบการเรียนนะครับ เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน ตอนนี้ กำลังสมัคร เรียนต่อที่มหาลัยแม่โจ้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์สมยานะครับ ครับสำหรับตัวผมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ได้มาศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่แห่งนี้นะครับ สำหรับปีนี้นะครับวิทยาลัยของเราก็เปิดการเรียนการสอนใน สาขาพืชศาสตร์นะครับ สัตวศาสตร์นะครับ เป็นหลักสูตร ปวช และปวส นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ เราได้เข้ามาศึกษาในวิทยาลัยนี้นะครับ คือว่าวิทยาลัยของเรานะครับ ก็อยู่กันแบบพี่น้องนะครับ ซึ่งมีหอพักนะครับ มีหอพักให้นะครับ แล้วก็ มีโครงการอาหารฟรีนะครับ โครงการอาหารฟรี มีโครงการ ปลูกผักนะครับ หารายได้ระหว่างเรียนนะครับ เพื่อเป็นการศึกษา เสริมสร้าง คุณภาพให้กับตัวนักศึกษาครับ
ดิฉันนางสาวสุพนิดาอินปาจบจากโรงเรียนบ้านซ่านโคราชรังสรรค์ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ ปวช 3 สาขาพืชศาสตร์วิทยาเกษตรและเทคโนโลยีแพร่อยากเชิญชวนน้องๆมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวมะลิเจริญวงศ์ค่ะ จบมาจากโรงเรียนภูคาวิทยาคมค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่นะคะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเพนอุ่นทิน อยู่ ปวช 3 สาขาสัตวศาสตร์จบจากโรงเรียนบ้านด่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิดอุนทิน เรียนอยู่ปวส 3 สาขาสัตวศาสตร์ จบจากโรงเรียนบ้านด่านนะคะ ที่โรงเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่นะคะ ก็จะมีเรียนฟรีกินฟรีอยู่หอฟรีนะคะ ก็จะเชิญชวนน้องๆมาศึกษาต่อที่นี่จบแล้วมีงานทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับกับผมนายธวัชชัยแซ่ย่างครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับปวช ปวส 1สาขาสัตวศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุล นาคละ ศึกษาระดับชั้นปวส 1สัตวศาสตร์ จบจากโรงเรียนบ้านสวาค่ะ
ครับ ส่วนกับผมจบจากโรงเรียนบ้านสุเป็ดครับผม ครับการเรียนเกษตรนี้ก็มีดีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการ ทำงานที่ได้จากการปฏิบัติจริงนะครับ อย่างเช่นวันนี้กับผมกลุ่มของพวกผมก็มีการมาทำการ อัดฟางนะครับเพื่อเก็บไว้ให้เลี้ยงวัวใน ฤดูแล้งที่ไม่มีหญ้าสดนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้น้องๆนะครับ ที่ทางบ้านนะครับยากจนหรือว่า มีแนวศึกษาอยากจะมีใจรักในการเกษตรนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆครับมาเรียนที่นี่ได้นะครับ
นางสาวนิมแปงอุจบมาจากโรงเรียนบ้านด่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านค่ะ ก็ศึกษาต่ออยู่ตอนนี้ก็อยู่ปวช 3/1ค่ะ สาขาพืชศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีเป็งอุด อยู่ชั้น ปวช 3/1 สาขาพืชศาสตร์ค่ะ จบมาจากโรงเรียนบ้านด่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์อุทิน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส1/3 3/1ค่ะ จบมาจากโรงเรียนบ้านด่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำนวยพรใจปิง จบมาจากโรงเรียนบ้านสมมางอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปวช 3 ค่ะ สาขาพืชศาสตร์นะคะ พืชศาสตร์ก็มีวิชาที่เราเรียนกันนะคะ จะมีไม้ดอกไม้ประดับ ผักไร้ดิน ไม้ผล แล้วก็
การผลิตผัก
การปลูกพืชไร้ดิน
การอย่างก็
การผลิตผัก การผลิตผักพืชสมุนไพร
การผลิตเห็ด
การผลิตเห็ด แล้วก็
พืชไร่โคเอ้ยอะไรนะ
และโครงการต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับพืชนะคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ ก็มาศึกษาได้นะคะ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีแพร่
เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ